วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสมุ่งเน้นการเรียนเพื่อการสร้างงานและจ้างงาน นำนวัตกรรมโซลาร์เซลล์ส่งเสริมทักษะวิชาชีพให้กับนักศึกษา ต่อยอดสู่อาชีพในยุคสังคมเกษตรกรรมอุตสาหกรรมใหม่ โดยจัดอบรมหลักสูตร Upskill Solar Cell Rooftop มีนายกมลเทพจันทรจิตผู้ได้รับใบอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสหรือ VTech ตั้งอยู่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เป็นผู้เปิดการอบรม มีนักศึกษาช่างอุตสาหกรรม ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนช่างเทคนิค ผู้สนใจและนักลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนเข้ารับการอบรม โดยมีวิทยากรจาก OA1 บรรยายให้ความรู้ การอบรมเน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำจริง และการทำเวิร์กช็อป การออกแบบระบบสำหรับอาคารและโรงงาน ผู้เข้ารับอบรมยังจะได้ความรู้ครอบคลุมการออกแบบ ติดตั้งใช้งานและสามารถบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ และแบตเตอรี่ได้ด้วยตนเอง นับเป็นทักษะวิชาชีพด้านพลังงานแสงอาทิตย์ ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เป็นพลังงานสะอาดที่จะลดค่าใช้จ่ายในภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร ตามความมุ่งหมายของวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสที่ให้ผู้เรียนเรียนจบทำได้เองเลย คือหัวใจการพัฒนาทักษะอาชีวศึกษาให้ทันสมัยและยั่งยืน